สายันสวัสดิ์ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กับผมมาเป็นคนเดิมเพิ่มเติมคือวันนี้ผมจะมาพูดถึงทำคลิปยังไงให้มีคลิปลงทุกวัน วันฟังอาจจะดูแปลกสักหน่อย <laughs> แต่ก็แน่นอนครับว่ามีคนถามมาคนหนึ่ง ไม่ได้เยอะหรอกคนหนึ่งเนื่องจากอยากรู้กันนะครับ ผมก็จะอธิบายให้ฟังละกัน ขั้นตอนที่หนึ่งครับ เลือกมีม ใช่ครับ คือทุกคนคงจะเป็นสายกาชาคลับอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ก็แนะนำว่าให้ไปหาแรงบันดาลใจใน YouTube เอานะคะ เพราะว่าใน YouTube คือมีเยอะแยะมาก ก็แน่นอนครับว่าเลือกอันที่ถูกใจมาสักประมาณ สามสี่ อันครับ พอได้แรงบันดาลใจแล้วนะครับ ก็กดเข้ากาชาคลับของทุกท่าน ก็แคป reaction ท่าทางอะไรต่างๆ ให้เรียบร้อยนะครับ แนะนำว่าให้ทำทีเดียวเลยนะครับ อย่างที่สองนะครับ พอได้จากข้อที่หนึ่งมาแล้วนะครับ ให้ทุกท่านเข้าแอปตัดต่อของทุกท่านเอง อย่างเช่นผมจะใช้เป็น KineMaster แล้วก็ทำการตัดต่อนะคะ และหลังจากนั้นนะครับก็อาจจะมีใส่เอฟเฟกต์อะไรบ้าง แต่แน่นอนครับว่าผมไม่ค่อยใส่เอฟเฟกต์ใน KineMaster เท่าไปตัดต่อใน CapCut อีกทีหนึ่งเพื่อใส่เอฟเฟกต์ทำอะไรให้มันดูแบบชูวิ่งชว้าวมากขึ้น ดองเอาไว้ ผมแนะนำว่าให้ดองเอาไว้ คนที่ทำคลิปแรกๆเนี่ยแนะนำว่าให้ดองเอาไว้ครับ ผมแนะนำว่าให้ทำเริ่มต้นคือสองคลิป แล้วก็ดองเอาไว้ครับสองคลิปนี้นะ ผมให้นับอย่างนี้สองคลิปสองคลิปที่คุณทำครั้งแรกหนึ่งเอาอีกคลิปหนึ่งลงวันนี้ อีกคลิปหนึ่งลงพรุ่งนี้ ซึ่งวันพรุ่งนี้ให้ทำอีกสองคลิป แล้วก็ดองแล้วก็วนวนวนอยู่อย่างนี้ครับ มันจะมีคลิปลงอยู่ทุกวัน และนี่แหละครับวิธีการทำคลิปของผมนั่นก็คือการทำแล้วดองเอาไว้เลย ใช่ครับ ดองเป็นกิมจิไปเลยครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ใครไม่มากก็น้อยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องจะพูดแค่นี้แหละผมว่านะ ก็เอาเป็นว่าปิดคลิปกันเลยแล้วกัน ก็ see you บุยบุยขอให้ตื่นกันไวๆนะครับ
I'm on a sugar crash, I ain't got no fucking cash. Maybe I should take a bath, cut my fucking brain in half. I'm not lonely, just a bit tired of this fucking shit. Nothing that I write can make me feel.